สวัสดีครับ โมโมสาระลายสาระนะฮะ อันนี้เล็บมือไม่ต้องไปสังเกตนะฮะ <laughs> สังเกตพระดีกว่านะครับ เล็บมือชาวนาก็อย่างนี้แหละ นะครับ ไม่ใช่เล็บมือเซียนพระเดลืมตัด นะฮะ จะทำทีไรก็ลืมตัดทุกทีนะครับ ก็เลยเห็นเล็บดำๆผมจะเข้าทุกเกือบทุกคลิปเลย เออต้องแบบต้องดูแลตัวเองนะเนี่ย เล็บมือเล็บไม้เล็บมือเล็บเท้าเนี่ย นะฮะ อย่าปล่อยออกมาให้สู่สายตาสาธารณชนอย่างนี้นะครับอืมอันนี้เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดี <laughs> นะฮะแต่เยี่ยงแต่เยี่ยงอย่างที่ดีคือการศึกษาแล้วก็สะสมพระเครื่องนะฮะแบบมาลายยายอยากนะฮะของปลอมก็สะสมนะ เออเพราะว่า อ่าไม่มีตังค์ซื้อของแท้ไงก็เลยสะสมของปลอมแทน <laughs> นะฮะอ่ะโอเคนะครับอันนี้ดูหน้าปุ๊บรู้ปั๊บเลยใช่ไหมฮะใครที่ศึกษาพระเครื่องเนี่ย นะฮะ นี่ นะครับดูลักษณะเหรียญรู้เลยใช่ไหมฮะแล้วก็ ใบหน้านะครับถือว่าจดจำง่ายเลยก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับนี่อันนี้เสมานะ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญอ่าไม่ใช่เหรียญเสมาอันนี้เขาเรียกว่าพระผงรูปเหมือนใบเสมาเขาเรียกถ้าเป็นเหรียญก็เหรียญเสมานั่นแหละนะเสมานะครับถ้าแบบเนี้ย แบบนี้เขาเรียกคอน้ำเต้า นะครับแบบนี้เรียกคอน้ำเต้านี่ คอน้ำเต้า นะฮะนี่แบบนี้เรียกคอน้ำเต้านะ แบบนี้เรียกเสมาเห็นไหมฮะไม่ใช่เสมาเพชรนะ <laughs> นะฮะเสมาแบบนี้อันนี้คอน้ำเต้านะครับก็ ด้านหลังนะครับเป็นยันณล้อมเอ๊ะทำไมเขาใช้ยันณล้อมเนี่ยที่แรกผมนึกว่ายันอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้น่าจะเป็นยันนะแหละณล้อมนั่นแหละเพราะวนๆขึ้นไปนะครับเขาเรียกว่ายันนะล้อมนะครับเป็นเอกลักษณ์นะฮะ ถ้าเป็นเหรียญปุ๊บดูหน้าปุ๊บนี่ถ้าคนแบบว่าศึกษาพระเครื่องเนี่ย สามวิรู้เลยนะฮะเออสามวิรู้เลยว่าเป็นเกจิคณาจารย์ใดนะครับแต่ว่าสามวิต่อจากนั้นไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะดูว่าแท้หรือไม่แท้ นะฮะอ่ะนะครับเอกลักษณ์อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา นะฮะประวัติคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเนี่ยเป็นเกจิคณาจารย์ที่ มีชื่อเสียงนะครับโด่งดัง ในยุคเดียวกันกับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเสงวัดกัลยา แล้วก็นั่นแหละหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมอะไรประมาณนั้นอ่ะ นะฮะ ก็เก่งนะฮะเก่งทางด้านบูบูนะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลามันจะมีหลวงเออหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเนี่ยเก่งออกไปทางบูเออเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วว่าท่านก็เก่งในเรื่องการวางหลักการเรียกนะ พิธี พิธีฝังลูกนิมิตอะเกี่ยวกับเลิกเลิกผานาทีมั้งเลิกงามยามดีกับพิธีการลงหลักลงเสาหลักอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับนี่แหละพิธีเกี่ยวกับ เลิกผานาทีอะไรประมาณนั้นแหละ นะฮะแต่ว่าพระเครื่องของท่านเนี่ยโด่งดังนะครับจากการที่ ออกไปทางคุ้มครองบูบูหน่อยมหาอุดมหาอุดหยุดกระสุนว่ากันอย่างนั้นนะครับเหรียญที่ได้รับความนิยม ของหลวงพ่อน้อยก็เป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อโบราณเหรียญหล่อเขาเรียกว่าเหรียญหล่อหน้าเสือนะหน้าเสือก็จะเป็นอย่างนี้แหละแต่หน้าธรรมดาไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าหน้าเสือเนี่ยเหรียญหล่อหน้าเสือเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะไม่รู้ว่าทำไมเขาเขามองว่าเป็นหน้าเสือเพราะว่าหน้าท่านดุหรือเปล่า ลักษณะใบหน้าของท่านเนี่ยดุหรือเปล่านะถึงเรียกว่าเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือนะฮะนี่เห็นไหม นะฮะ จะเป็นเหรียญลักษณะอย่างนี้แต่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะส่วนราคาก็ ก็เช่าหากันแพงอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้นะฮะเป็นผงย้อนยุคนะครับแต่ว่าสร้างโดย พระสันติ สันติธรรมรัตน์นะครับพระสันติธรรมรัตน์หรือหลวงพ่อสมศักดิ์เนี่ยนะหลวงพ่อสมศักดิ์ก็เป็นก็เป็นศิษย์เอกนะครับเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหรือหรือว่าเป็นอ่า อ่าเจ้าอาวาสนะครับองค์ต่อองค์ถัดมาจากหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานั่นแหละ นะครับอันนี้เขาบอกว่าท่านสร้างนะ นะครับจะเป็นรูปเหมือนแบบหลวงพ่อน้อยด้วย แล้วก็เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อสมศักดิ์ด้วยนะครับนี่ นี่หลวงพ่อสมศักดิ์นี่นะฮะหรือพระหรือพระสันติธรรมรัตน์นั่นแหละนะเขาจะเขียนว่าสันติธรรมรัตน์นะ ก็สร้างกันอยู่หลายพิมพ์มั้งบางพิมพ์ที่เป็นคอน้ำเต้าข้างบนก็จะเขียนว่าหลวงพ่อน้อยอยู่นะเนี่ยหลวงพ่อน้อยก็จะเขียนอยู่แต่บางองค์ก็ไม่ได้เขียนก็เป็นรูปลายกระหนกบนเหรียญอย่างนี้แหละ นะครับบางพิมพ์ก็เป็นเขียนว่าหลวงพ่อน้อยนะบางพิมพ์ก็เป็นลายกระหนกอย่างนี้แหละนะครับผม นี่แต่ว่าเขาก็จะเขียนกำกับไว้อยู่ว่า อ่าสันติธรรมรัตน์นะครับสันติธรรมรัตน์นะครับอืมหรือหลวงพ่อสมศักดิ์นั่นแหละ นะครับ นี่เห็นไหมฮะหน้าเหมือนเหรียญน่ะเป็นเหรียญคอน้ำเต้าก็คือเหรียญคอน้ำเต้าของหลวงพ่อน้อยก็โด่งดังเหมือนกันนะนะฮะ <laughs> มันจะมีเหรียญเสมา กับเหรียญคอน้ำเต้าใช่ไหมเออส่วนมากเขาจะนิยมคอน้ำเต้าหน้าเสือ เออคอน้ำเต้าหน้าเสือคอน้ำเต้าจะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าหน้าเสือก็จะเป็นหน้าดุๆแบบนี้มั้ง ผม <laughs> ผมผมไม่ได้ค่อยได้ศึกษานะเพราะว่าเพราะว่าผมไม่ใช่ในพื้นที่แล้วพระแบบหลวงพ่อน้อยจะหลุดออกมานี่โอกาสเนาะโอกาสน้อยมากนะครับโอกาสเจอน้อยมากแล้วก็ส่วนมากก็เจอแต่เก๊กันนะครับเจอพระเก๊กันเยอะนะครับนี่ นะครับหน้าเสือคอน้ำเต้าเออนั่นแหละเขานิยมคอน้ำเต้าแต่เป็นหน้าเสือนะฮะแต่อันนี้เป็นผงย้อนยุคสร้างโดยหลวงพ่อสมศักดิ์หรือ พระครูหรือพระอาจารย์สันติธรรมรัตน์นั่นแหละลูกศิษย์ศิษย์เอกของท่านนั่นแหละนะครับที่เป็น เจ้าอาวาสองค์ถัดมาจากหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศิธรรมศาลานะครับเขาว่าพระผงชุดนี้นะครับได้ผสม ผสมแร่นะครับผสมแร่ที่หลวงพ่อน้อยเสกไว้นะครับก็คือแร่มหาอุด นะเขาบอกเป็นแร่มหาอุดนะในข้อมูลนะครับเป็นแร่มหาอุดบางองค์ก็จะเป็นแร่แบบแบบฟูขึ้นมาบนบนบนแบบเห็นแร่ที่โรยลงในในใน เขาเรียกอะไรในในผงเลยในในผงเลยนะครับอ่า นะครับก็จะผสมแร่นั่นแหละนะครับเขาบอกผสมแร่มหาอุดที่หลวงพ่อน้อยเสกไว้นะครับทำให้พุทธคุณเนี่ย ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า พระเครื่องของหลวงพ่อน้อยเลยนะครับหลวงพ่อน้อยก็ เนาะนะครับแล้วก็ศิษย์เอกจะสร้างด้วยนะครับก็ว่าเป็นพระผงที่ค่อนข้างหายากนะแต่ว่า <laughs> ก็ไม่ค่อยมีราคานะฮะเออหลวงพ่อน้อยก็ละสังขารถ้าจำไม่ผิดปีสิบสามนะฮะแล้วก็สรีระสังขารของท่านไม่ได้เน่าเปื่อยนะครับไม่ได้เน่าเปื่อย นะครับส่วนพระครูสันติธรรมรัตน์หรือหลวงพ่อสมศักดิ์เนี่ยนะฮะ ละสังขารปีสี่สองนะครับปีสี่สองแสดงว่าพระผงชุดนี้ก็ต้องสร้างนะครับสร้าง อ่าเขาเรียกอะไรนะผมจำปีไม่ได้เขาไม่ลงข้อมูลปีอ่ะต้องสร้างแบบ ต่ำกว่าปีสองห้าสี่สองลงไปอ่ะนะฮะผมนะครับ ประมาณนั้นนะครับส่วนของเก๊มีไหมของเก๊ก็ไม่น่าจะมีมั้งว่าของแท้ยังขายยากเลย <laughs> ของแท้ยังไม่มีราคานะไม่รู้เขาจะเก๊มาทำไมนะครับนี่แต่ว่าเขาทำพิมพ์ได้สวยนะนี่ กดพิมพ์ได้สวยเลยเห็นไหมฮะ หน้าตาแบบออกเสมือนจริงเลยนะครับผมนี่ คมชัดลึกอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะดำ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 จุดดำดำเนี่ยเป็นเป็นแร่นะ ก็บอกเป็นแร่เป็นแร่มหาอุดของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานั่นแหละนะครับเอาใครที่ชื่นชอบ บูบูหน่อยสายนครปฐม นะฮะบูหน่อยนะครับแบบเนี้ยนะครับบูหน่อยก็หาหลวงพ่อน้อย แบบว่า ไม่ได้นะครับก็หาที่ศิษย์สร้างกันแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นศิษย์เอกของท่านหรือเจ้าอาวาสองค์ถัดมาต่อจากท่านสร้างนั่นแหละ นะครับก็ถือว่าเขาว่าก็ก็ ก็แขวนได้ไม่ไม่พุทธคุณไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากันนะฮะก็แต่ว่าค่านิยมมันก็อย่างว่าแหละฮะนะครับเขาก็ต้องอยากได้ที่ที่ทันหลวงพ่อกันนะครับทุกเกจินั่นแหละ นะครับผมก็ เอาเนาะใครงบน้อยนะฮะหลักสิบหลักร้อยเจอในกองก็ตกองค์ละสิบยี่สิบบาทสามสิบบาทไม่เกินห้าสิบบาทหรอกนะฮะแต่ว่าหน้าเพจหน้าเพจเนี่ย หน้าเพจหรือหน้าในเว็บไซต์เนี่ยก็อยู่ประมาณไม่เกินสองร้อยอ่ะสองร้อยบวกลบไม่เกินเนี้ยนะไม่เกินเนี้ยสองร้อยบวกลบอาจจะลบสักหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้ <laughs> แจกฟรีอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็ ใครที่ศรัทธาเออเขาเรียกว่าเอาศรัทธานำหน้าดีกว่านะครับศรัทธานำหน้าอยากจะแขวน นะฮะหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะฮะนี่เขากดพิมพ์ได้สวยนะก็บอกแล้วก็มีชนวนมวลสารที่ตั้งแต่สมัย ก็คือแร่มหาอุดนั่นแหละที่หลวงพ่อน้อยอ่ะเสกไว้นะครับผมประมาณนั้นแหละนะครับอืม เหรียญของท่านจริงๆเนี่ยเหรียญหล่อเนี่ยแพงนะ ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ากี่หมื่นแล้วนะครับอืมไม่รู้ว่ากี่หมื่นแล้วผมว่าต้องต้องมีหลักหมื่นแหละ นะครับสมัยก่อนยังยังหลักพันอยู่แต่ทุกวันนี้น่าจะแพงขึ้นแล้วแหละนะหายากหน่อยประสบการณ์เยอะนะครับประสบการณ์สูงมากนะครับมีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนะฮะ เอาอันนี้เป็นย้อนยุคนะครับชมเล่นๆเพลินๆพระใหม่พระเก่าย้อนยุคนะครับดูชมสลับกันไปเนาะใครเผื่อจะหาข้อมูลไม่บางทีคนเขาก็ไม่รู้คนที่เขาไม่ได้ศึกษาเขาก็ไม่รู้เพราะว่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลยอย่างได้พระผงอย่างเงี้ยมาเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเลยมีแต่หน้าหลวงพ่อมาอย่างเงี้ยแล้วก็ยันอย่างเงี้ย นะฮะยันอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ไง นะครับบางคนก็ไม่รู้ไงครับผมเออแต่บางคนที่แบบว่า เขาคือศึกษาพระเครื่องมานานใช่ไหมฮะมองปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าต้องเป็นหลวงพ่อน้อยนะเดาก็รู้นะฮะประมาณนั้นเนาะนะครับ โอเคนะครับส่วนราคานี่ก็ ก็หลักสิบหลักร้อยนะฮะพุทธคุณก็เขาบอกว่าก็ เนาะถ้าเป็นหลวงพ่อน้อยจริงๆเนี่ยออกไปทางคุ้มครองนั่นแหละนะถ้าผสมแร่มหาอุดก็นั่นแหละออกไปทางคุ้มครองนะฮะมหาอุด หยุดกระสุนนะฮะมหาอุดมหาอำนาจประมาณนั้นนะครับผมก็เด่นมาทางนี้แหละถ้าพระเกจิทางไหน แค่เกจิคณาจารย์ท่านใดเด่นทางด้านใดพุทธคุณทางด้านนั้นก็จะเด่นนำหน้ามาสมมติว่าเด่นมหาอุดมหาอุดก็นำหน้ามาส่วนเมตตาจะตามมาไหมก็ก็น่าจะมีเมตตาตามมาแต่ว่าถ้าเด่นด้านไหนก็ทางนั้นอย่างพระที่เด่นเมตตาอย่างเงี้ยเมตตาก็นำหน้านะแคล้วคลาดก็ตามหลังก็เรียกว่าเมตตาแคล้วคลาดอะไรประมาณนั้นมหาอุดมหาอำนาจมหาอุด เมตตามหาอำนาจไม่ไม่ไม่เกี่ยวเมตตาเนี่ยเมตตาคือเมตตามหาเสน่ห์นั่นแหละ นะฮะแต่ว่าเมตตาแคล้วคลาดก็คือแคล้วคลาดคาดแคล้วก็ไม่ได้เจอพยานอันตรายนั่นแหละนะส่วนมหาอุดคงกระพันก็โดนหน่อยเจ็บตัวเขาบอก คงกระพันก็เจ็บตัว นะฮะไม่เข้าอยู่แต่กระดูกหักกระดูกแตกอะไรประมาณนั้น <laughs> มหาอุดก็คุ้มครองนะครับถ้าผมเลือกนะระหว่างมหาอุดกับคงกระพันเนี่ยผมชอบมหาอุดเพราะว่ามหาอุดเจ็บตัวน้อยกว่าคงกระพัน <laughs> คงกระพันหนังเหนียวแต่ว่ากระดูกเปราะกระดูกแตกก็เจ็บตัวเหมือนกันไม่อยากใส่เฝือกอ่ะ <laughs> เอาโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ หาพระมาโม้กันต่อไปนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ